สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารอนิเมะจีนกันบ้าง ซึ่งล่าสุดทางเทนเซ็นก็ได้มีการปล่อยตัวอย่างของอนิเมะเรื่องสยบฟ้าพิชิตปฐพีออกมาให้รับชมกันบ้างแล้วนะ ซึ่งทางสื่อจีนก็คาดการณ์ว่าเทนเซ็นน่าจะประกาศ on air สยบฟ้าพิชิตปฐพีในราวเดือนสิงหาคมนี้ ใครที่เคยผิดหวังกับเวอร์ชันซีรีส์นะ โดยเฉพาะภาค 2 ที่ตัดตอนแล้วก็รวบรัดจนดูไม่รู้เรื่อง และงาน production ก็ค่อนข้างหยาบ ไม่สมกับเป็นซีรีส์ฟอร์มใหญ่ ก็สามารถมาเติมเต็มกันได้ในเวอร์ชันอนิเมะที่สามารถทำตามนิยายได้แบบเป๊ะๆเลยนะครับ ใกล้เคียงที่สุดแน่นอนสำหรับอนิเมะเรื่องสยบฟ้าพิชิตปฐพีหรือที่ชื่อภาษาอังกฤษว่า ever night เนี่ยก็ดัดแปลงมาจากนิยายเรื่องเจียงเย่ของผู้เขียนเมานี่ ก็บอกเล่าเรื่องราวสมัยราชวงศ์หมิง หนิงเฉียลูกชายของคนเลี้ยงม้าในตระกูลแม่ทัพ ผู้รอดตายจากการฆ่าล้างบาง เขาได้ช่วยชีวิตซังซังทารกหญิงคนหนึ่งจากกองซากศพ ทั้งสองก็ซัดเซพเนจรไปจนที่สุดได้รับความช่วยเหลือจากนายด่านชายแดน หนิงเฉียจึงได้เข้าเป็นทหารรักษาชายแดน และด้วยฝีมือการรบที่เจนจัดทำให้เขาเนี่ยโด่งดังแล้วก็เป็นที่หวาดกลัวของโจรปล้นม้า ครั้งหนึ่งองค์หญิงหลี่หยีที่เป็นองค์ประกันและต้องแต่งงานกับหัวหน้าชนเผ่านอกด่าน และเมื่อสามีของนางตายตามธรรมเนียมเนี่ยก็ต้องถูกสังหารตายตามสามีไปด้วย แต่ว่าราชสำนักก็ส่งคนมาช่วยเหลือ และคุ้มครองให้เดินทางกลับเมืองหลวง หนิงเฉียจึงได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่คนนำทางคุ้มกันขบวนเสด็จ นี่จึงเป็นการกลับเมืองหลวงครั้งแรกของหนิงเฉีย หนิงเฉียต้องการที่จะเข้าสู่เส้นทางของผู้บำเพ็ญตนนะครับ แต่ว่าเส้นลมปราณของเขาเนี่ยอุดตันแต่กำเนิดไม่สามารถฝึกฝนได้ ส่วนซังซังเองก็ป่วยเป็นโรคประหลาด นางจะมีอาการหนาวสั่น และเป็นเหตุให้นางต้องดื่มสุราให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอ อย่างไรก็ตามโชควาสนาของหนิงเสียก็ทำให้เขาเนี่ยได้พบกับจอมปราชญ์และได้สอบเข้าสำนักอักษร กลายเป็นศิษย์คนที่ 13 ของจอมปราชญ์อย่างไรก็ตามเมื่อเหตุการณ์มาถึงจุดคับขัน ความลับของซังซังก็กลับถูกเปิดเผยว่า แท้จริงแล้วนางคือร่างอวตารของหมิงหวัง เทพมารที่จะนำพาหายนะมาสู่โลก ที่เรียกว่าราตรีนิรันดร์โดยราตรีนิรันดร์ก็จะยาวนานไร้ที่สิ้นสุด มีพายุหนาวเหน็บจนผู้คนไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ ผู้คนจึงออกตามล่าซังซัง แต่ว่าหนิงเฉียและซังซังเนี่ยก็ผูกพันกันด้วยชีวิต ต่อให้ต้องเป็นศัตรูกับคนทั้งโลก เขาก็ต้องปกป้องนางเอาไว้ให้ได้ อันตรายที่ถาโถมเข้ามาเมื่อหมิงหวังตื่นขึ้น ซังซังยังจะคงครองสติไว้ได้หรือไม่ หมิงหวังและเฮ่าเทียนแท้จริงแล้วเทพทั้งสองนี้มีความสัมพันธ์กันอย่างไร และเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปก็สามารถไปติดตามกันต่อได้ ในสยบฟ้าพิชิตปฐพีเร็วๆนี้บนแพลตฟอร์ม WeTV โอเคครับ วันนี้ผมก็มารีวิว สยบฟ้าพิชิตปฐพีฉบับอนิเมะกันเท่านี้ก่อนละกัน ใครที่ผ่านมารับชมคลิปผมแล้วชอบ อยากจะสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้รับชมกันอีกเรื่อยๆ ก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และก็ติดตามช่องหมีกาเมะกันนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ